ถ้าจะพูดถึงตระกูลหนังสงครามนะครับ Saving Private Ryan ชื่อนี้ต้องมีอยู่ในระบบเครือญาติอย่างแน่นอน เป็นผลงานการกำกับของพ่อมดแห่งฮอลลีวูด Steven Spielberg นะครับ รวมถึงการแสดงอันยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งของ Tom Hanks และตัวภาพยนตร์นะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นหนังสงครามที่โหดร้าย สมจริง สะท้อนความรุนแรงของสงคราม ถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในภาพยนตร์จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ในยุทธการบนเกาะกัวดาวคาแนล มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เมื่อเรือรบของกองทัพสหรัฐอเมริกา ถูกโจมตีจากระเบิดตอร์ปิโดของกองทัพญี่ปุ่น เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับส่งผลให้พี่น้อง 5 นายของตระกูลซัลลิแวน ซึ่งเป็นทหารประจำการอยู่บนเรือลาดตระเวน USS Juno เสียชีวิตทั้งหมด ก่อให้เกิดคำสั่งนะครับจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ว่าด้วยการคุ้มครองกำลังพลคนสุดท้ายของตระกูลในขณะปฏิบัติงานราชการ ในกรณีที่มีญาติพี่น้องนะครับในตระกูลเดียวกันเสียชีวิตในสงคราม ทั้งจากการถูกสังหาร สูญหาย หรือเจ็บป่วยจากโรคระบาดในสงคราม โดยหากญาติพี่น้องเสียชีวิตนะครับกำลังพลที่มีชีวิตอยู่ จะได้รับการยกเว้นการถูกเกณฑ์เข้าร่วมสงคราม ในปี 1994 นะครับโรเบิร์ต โรแดสผู้เขียนบทหนังเรื่องนี้ ได้ไปพบกับอนุสรณ์ลูกชายทั้ง 4 คนของแอ็กเนส แอลลิสัน ที่เสียชีวิตในสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา และได้นำเรื่องราวมาเป็นสารตั้งต้น จนถึงช่วงการดัดแปลงให้เป็นบทภาพยนตร์ ก็ได้หยิบเอาเรื่องราวของ 4 พี่น้องตระกูลนีแลนด์ ที่ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาใช้เป็นเส้นเรื่องหลัก ตามรายงานเล่าว่า 3 พี่น้องจาก 4 คนเสียชีวิตในสงครามไปแล้ว และเหลือรอดมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่ามีพี่น้อง2คนที่รอดชีวิตออกมาได้ เริ่มจากพี่ชายคนโตนะครับ เอ็ดเวิร์ด นีแลนด์ นักบินเครื่องบินทิ้งระเบิด B-25 ที่สันนิษฐานว่าเสียชีวิตไปแล้ว ถูกพบเป็นเชลยสงครามในค่ายทหารของญี่ปุ่นในประเทศพม่า และได้รับการปล่อยตัวหลังสงคราม เฟเดริก นีแลนด์ น้องคนสุดท้อง ประจำการพลร่มที่ 501 ที่รอดชีวิตมาได้ ส่วนเพสตันและโรเบิร์ตเสียชีวิตในสงคราม แรงผลักดันนะครับที่ทำให้ผู้กำกับอย่างสปิลเบิร์กเลือกที่จะเข้ามาทำหนังเรื่องนี้ ก็เพราะต้องการอุทิศหนังเรื่องนี้นะครับให้แก่อาร์โนลด์ สปิลเบิร์กพ่อของเขานะครับซึ่งเคยประจำการในกองทหารสื่อสารภายในกองทัพในสงครามโลกครั้งที่2 ตัวสปิลเบิร์กนะครับต้องการเล่าเรื่องด้วยโทนที่สมจริงที่สะท้อนภาพความโหดร้ายของสงคราม จากเหตุการณ์ในหนังนะครับที่เราได้ดูได้ชมกัน จะแสดงออกถึงความกดดัน ความตึงเครียดในภาวะสงคราม ผู้กำกับ Steven Spielberg นะครับจึงเลือกใช้เทคนิคการถ่ายทำตามลำดับเหตุการณ์จริง เพื่อเสริมให้นักแสดงเห็นภาพรวมของเรื่องราวที่เกิดขึ้น รวมถึงพัฒนาการทางอารมณ์ ที่ให้นักแสดงนะครับรู้สึกถึงการสูญเสีย ความสะเทือนใจ ความรุนแรงที่ต้องเผชิญ ซึ่งวิธีการถ่ายทำตามลำดับเหตุการณ์จริง ตัวผู้กำกับนะครับเคยใช้มาแล้ว ตอนที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง E.T. นะครับในปี 1982 เพื่อให้เหล่านักแสดงเด็กๆนะครับรู้สึกผูกพันกับเจ้า E.T. ให้มากที่สุด ด้วยความที่ตัวหนังนะครับถ่ายทำตามเหตุการณ์จริง จึงทำการพัฒนาตัวละครนะครับด้วยการให้ทีมนักแสดงไปเข้ารับการฝึกทหารแบบจริงจัง เป็นเวลา 6 วันนะครับ ในสภาวะหนาวเย็น ตื่นมาวิ่งตอนรุ่งเช้า พร้อมสายสะพายเป้หนักๆ รวมถึงบทลงโทษเหมือนที่ทหารใช้ในสงครามโลกครั้งที่2สำหรับฉากในหนังเรื่องนี้นะครับที่คนพูดถึงกันมาก ก็คือฉากการจำลองวันยกพลขึ้นบก หรือวันดีเดย์นะครับที่หาดโอมาฮาซึ่งเป็นซีนแอคชั่นที่มีความยาวถึง 23 นาที มีเกร็ดเบื้องหลังที่น่าสนใจนะครับ ข้อแรกก็คือ ฉากนี้นะครับไม่ได้ถ่ายทำในหาดนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศสตามเหตุการณ์จริงนะครับ เพราะรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับไม่อนุญาตให้ถ่ายทำในหาดจริง กองถ่ายนะครับจึงโยกย้ายไปถ่ายทำในชายหาดที่ประเทศไอซ์แลนด์ เนื่องจากชายหาดที่นั่นนะครับลึกมาก พอที่จะให้นักแสดงนะครับสามารถแสดงฉากกระโดดลงไปในน้ำตอนบุกเข้าชายฝั่ง มาถึงขั้นตอนการเซตฉากถ่ายทำมีการค้นคว้ารายละเอียดด้านประวัติศาสตร์ ด้วยการสัมภาษณ์ทหารผ่านศึกตัวจริงนะครับ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์อีกด้วย มีการใช้ตัวประกอบมากถึง 1,500 คน ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับเป็นทหารจากกองทัพไอซ์แลนด์ เพื่อความสมจริงนะครับจึงได้สร้างอวัยวะเทียมที่เป็นของปลอมขึ้นมา และใช้เลือดปลอมไปทั้งหมด 40 ถัง ส่วนฉากทหารนะครับโดนระเบิดจนแขนขาขาด ทางทีมงานนะครับเลือกใช้ตัวประกอบที่เป็นคนพิการ 30 คนนะครับมาแสดงในฉากนั้นแทน ส่วนการถ่ายทำนะครับผู้กำกับสปิลเบิร์กยังสั่งให้ใช้กล้องแบบ handheld ชนิดที่ว่าเลนส์กล้องเปื้อนดินเปื้อนทรายนะครับก็ไม่ต้องเช็ด เพื่อให้ได้อารมณ์ที่ออกมาสมจริง ส่วนเสียงปืนในหนังนะครับล้วนเป็นเสียงอาวุธจริง ที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งหมด โดยทีมงานนะครับได้เดินทางไปยังโรงงานผลิตอาวุธที่ตั้งอยู่ในเมืองแอตแลนตาที่มีอาวุธปืนตรงตามยุคเก็บไว้ ทีมงานนะครับจึงทำการอัดเสียงอาวุธ เพื่อนำเสียงเหล่านั้นนะครับมาใช้ในหนัง ฉากยกพลขึ้นบกนะครับใช้เวลาถ่ายทำนานถึง 3 สัปดาห์ เป็นฉากที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดในหนังนะครับ มีการเปิดเผยว่ามีการใช้งบประมาณไปถึง 12 ล้านเหรียญหรือประมาณ 20% นะครับจากทุนสร้างทั้งหมด สำหรับการแสดงของ Tom Hanks นะครับในบทบาทร้อยเอกจอห์นมิลเลอร์หัวหน้าทีมปฏิบัติการช่วยเหลือพลทหารเจมส์ไรอันนะครับได้รับคำชื่นชมว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม ทำให้ตัวหนังนะครับสมบูรณ์แบบมากขึ้น ส่งให้เขานะครับได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประเภทดราม่ารวมถึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากทางการทหาร กับรางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นของกองทัพเรือสหรัฐในปี 1999 ซึ่งเป็นคนที่2และเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่เคยได้รับรางวัลนี้ ด้วยความยอดเยี่ยมในการถ่ายทอดความโหดร้ายของสงครามนะครับได้อย่างสมจริง หนังเรื่อง Saving Private Ryan ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 71 นะครับได้มากถึง 11 สาขาโดยคว้ามาได้ถึง 5 รางวัลด้วยกัน แต่ก็ถูกพูดถึงนะครับว่าเป็นหนังดีที่ชวดรางวัลสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แต่อย่างไรก็ตามนะครับหนังสงครามน้ำดีเรื่องนี้ก็ยังถูกพูดถึงและยังคงครองใจผู้ชมได้เสมอมา